กัปตันอ่ะอ๋อนี่ไงนี่มองไม่เห็นกัปตันจุดเลย นี่ หล่อจริงๆอ่ะ นี่ หล่อจริงๆอ่ะ สวยเลยครับกัปตันนี่สายไหนวะรอยแล้วแน่ ไปแล้วกัปตัน กัปตัน เดินฟาร์มมาเนี่ย ชอบว่ะท่าถือโล่ว่ะ เป็นการขว้างโล่ประจำที่เรา
Is a good offense.
ไม่เป็นไรแม่งฟาร์มแบบไม่ต้องเอาของฟาร์มเลยแหละ
Protect vision.
ลืมออกไม่ทันโทษที ใส่ไปครับมีประเด็นก็ใส่เข้าไปครับตอนนี้กัปตันต้องมาฟาร์มฮะ ใส่ไปก็ทุบไปครับแม่ตีไป ขว้างอุ้ยขว้างโล่สวยมากกัปตันขว้างโล่สวยมากกัปตันแม่ชอบท่าจริงเลยแต่ฟาร์มช้าจริงวะ แม่
Protect
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
vision.
เจ็บว่ะเจ็บว่ะ ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกูต้องมานั่งฟาร์ม
Protect ally turret.
Double K O.
เพื่อนทำดี ตีตีใส่ไปตีใส่ไปโอเคจิ้งจกจิ้งจกปาเข้าไป สวยเพื่อนเฮ้ย สวยเพื่อนไป
An ally hero has been defeated.
ครอบเทลด้วยความเร็วสูง แม่
Protect ally turret.
ต่อยตีต่อยตีไม่ตบไม่ตีไม่มีไข่เจียว สวยเพื่อนสวยเพื่อน วู้ skill หนึ่ง combo skill สอง ตบไม่ตีไม่มีไข่เจียว อะไรอะไรอ่ะ เออ เออ easy easy
An enemy hero has been defeated.
กอริลล่ากอริลล่า ไอ้กอริลล่ากอริลล่า ไป
Victory streak.
ปีปีปี อะไรวะ ใครตายอ่ะเพื่อนใครตายอ่ะ
Enemy hero missing. Retreat.
เอาเลยเลยเพื่อนเอาเลย ไหนเมา
An enemy hero has been defeated.
ตาย สวย ทำดีทำดี แม่กัปตันแบกได้อยู่กัปตันแบกได้อยู่ตรงนี้ เท่ว่ะเท่ว่ะแม่ชอบเลยชอบเลยชอบอีกแล้ว <laughs> ตัวไหนพี่ก็ชอบตัวไหนพี่ก็ชอบแต่วิ่งช้าจังเลยกัปตัน เร็วเลยดิ ของโนใส่ เพื่อน ตีตีกัปตันตี ตีตีเลยตี เลย
An enemy hero has been defeated.
มามันมา
Rampage. An allied hero has been defeated.
วันนี้วันนี้ พี่ทอไหวป่ะพี่
Calling a bank shot. Freedom isn't free. Eat this!
เดี๋ยวมันเจ็บมากมันเจ็บมากเพื่อนมันเจ็บมากช่วยกูทีช่วยกูทีเถอะ เพื่อน
Amazing!
เออทีดิเห็นปะเนี่ย
An enemy hero has been defeated.
เพื่อน เออเออ เออหิวเกินหิวเกิน ฮักพี่ก็หิวกูเกินแหม
Victory streak!
Eat this! Calling a bank shot. Feel my shield.
Protect allied turret.
An enemy turret has been destroyed.
โอ้ย นี่ เก่งว่ะเก่งว่ะแหมตัวมัน combo แบบ combo แบบโอ้ยเหมือนในหนังแล้วเว้ย ชอบเว้ย น้อง ดีดี
Incredible! Victory streak!
เพื่อน
Rampage!
โดนกูโดนกูโดน
Freedom isn't free.
An enemy hero has been defeated. An ally hero has been defeated.
โอ้ย เข้าโลบด้วยเข้าโลบด้วยสวย
Attention!
Eat this!
รอกู
Rampage!
Feel my shield. Eat this!
Shut down.
ตายเชียว
Without me.
โอ้ย
Double K O.
ไหววะลึกมาหน่อย
Victory streak.
มา บอก กัปตัน
An enemy hero has been defeated.
เสียชื่อเสียงหมดเลยกัปตันกัปตันเสียชื่อ เสียงหมดเลย
An allied turret has been destroyed.
เอ๊ะ เอ๊ะไป ไปดิ เออ
Attention!
คว้างไปเพื่อน ทุบมาทุบมา ไปหนึ่งทุบไปหนึ่งไปหนึ่ง เดียว
An enemy hero has been defeated.
ไป
Protect allied turret.
An enemy hero has been defeated.
My sword will cleave your
Double K O.
Freedom isn't free.
Victory streak. Rampage.
สวย
Shut down.
ดี ใส่เลยใส่เลยทุกคนใส่เลย อ่า ดีตานสวยตานสวยตานโหดมาก มาเพื่อน
Amazing.
ใส่มาเลยใส่มาเลย
Feel my shield.
An enemy hero has been defeated.
ตายหนึ่งตายหนึ่งเหลือแปด
Amazing!
Calling a bank.
An allied hero has been defeated.
Eat this. Freedom isn't free.
โหดเพื่อนกัปตันโหดมากกัปตัน
Nice assist. Nice assist.
ดี
Victory streak.
ตันสวย
An enemy hero has been defeated.
ตันเก่งมาก ตันตันโอ้ซื้อได้ไหมเนี่ยกัปตันต้องซื้อแล้วว่าถามจริงทุกคนต้องซื้อแล้วว่าตัวเนี้ยเก่งเกิน แหมใครจะเก่งเท่ากัปตันอีกเนี่ยตัวนี้ สวยสวยสวย
An enemy turret has been destroyed.
ฮักฮึก ฮึกก็มาเหอะแม่ฮักฮักฮึกฮึกก็มาเหอะ
Calling a bank shot.
Rampage!
Feel my shield.
เห็นไหมโอเคสวยเพื่อน แหมทำดี กัปตันยังสู้อยู่มีฉันมีเจิงมีฉันมีเจิงเพราะฉันคือกัปตันอเมริกัน
Defeated. Incredible!
Freedom isn't free. Eat this.
กูชุบกู
Shut down.
ไม่ไหวยึดไป
Without me.
Double K O.
โอ้ยไม่จะตาย
Eat this. Feel my shield.
An enemy hero has been defeated.
ตายสักทีดิ เฮ้ย ถึกจังอ่ะแม่ จริงกูไปไหนเนี่ย
An enemy hero has been defeated.
อะไรเนี่ย ติดคือเฉย
Calling a bank shot.
เก่งเกินตัวเนี้ยของจริง
Protect Allied turret.
กัปตัน เก่งไปว่ะไม่สวยเลย
Eat this.
ตันโหดจัด สวยเพื่อนสวยเลย
An allied turret has been destroyed.
ปล่อยให้เพื่อนดีกว่า ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกู
An enemy turret has been destroyed.
Freedom isn't free. Calling a bank shot. Eat this.
You've been defeated.
โอ้ย ไหวว่ะเยอะไป อุ้ยเกือบเกือบเกือบเป็บหล่อเท่เหล่ท่อแล้วกูมันแหลกมันแหลกถ้าไม่แหลกนะแกกัปตันยูสามได้เลยเลย แกอย่าไปโยนกันแกอย่าไปโยนกันอย่าไปโยนกันอย่าไปโยนกัน
Nice assist.
ตาย ตายหนึ่งแปดมึงตายหมดทีม
K O.
ตายสักทีดิตัว นี้มึงยังไงมึงยังไงมึงยังไงกูโดนกัปตันโดนกัปตันกูตีปาโลไปดิกัปตันกัปตันใส่มาเลยกัปตัน
Nice assist. K O. Victory streak.
กัปตันปาโลมันใส่มันกัปตันเอ้
An allied hero has been defeated.
ยเอามันยังไง อยู่อีกเกอมันยังมีชีวิตอยู่ อีกเกอมันยังมีชีวิตโอ้โหเยอะจังวะเยอะจังวะ
Shut down.
กัปตันกูลุมกัปตัน
An enemy hero has been defeated.
กูลุม โอ้โหไม่ไหวว่ะโอ้ยเก็บแล้วเก็บอีกแล้วนะถึงไป
Rampage.
my friend สวยยิงสวย
Nice assist.
ยิงโลสวยมากยิงโลสวยมาก
Shut down.
สวยเพื่อนสวยเพื่อน
Protect Allied turret. Attention!
โดน
An allied turret has been destroyed.
Feel my shield.
เตะต่อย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 นิดเดียวนิดเดียวโอ้เจ็บละเจ็บ ละ
An enemy hero has been defeated.
สวยเพื่อน พอทำดี แม่ ดีมากพอสวยเพื่อน พร้อมโคโบกูอย่างนี้ดิดี เออเก่งๆหน่อยเก่งหน่อย เป็นถึงลูกพี่ทอ ทำอะไรไม่ได้เหรอ กำลังไปกำลังไป
Victory streak.
ว่าว่า
An ally hero has been defeated. An enemy hero has been defeated.
ไม่หรอกวะ ตายเหมือนกันใส่ไปใส่ไปมีประเด็นก็ ใส่ไป
An enemy hero has been defeated.
ฮักตายยัง สวยเลยสวยเลยเพื่อน สวยเลยมีประเด็นเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า มีใคร มาไหมมีใครมาไหม โดน
An ally hero has been defeated.
เพื่อน
Feel my shield.
Amazing assist.
เพื่อน
Victory streak.
ตายตาย
An ally hero has been defeated.
สวยเลยสวยเลยสวยเลย มา
Shut down.
เล่นมาได้อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
Nice assist.
ตายยังตายยัง
Nice assist.
เดี๋ยว
Rampage.
นี่ใส่ปะ สวยเพื่อน มาดิเขามาดิมันไม่เตี่ยไม่เตี่ยครับใส่ครับโลตีระเบิดปาโลปาโลระเบิดเจ็บเจ็บกูเจ็บกูเจ็บใส่เข้าไปมันยังไง เอาเปล่าสวนเปล่าสวนเปล่าเรา อะสวนเปล่า
An allied turret has been destroyed.
เฮ้ยมันเดือดเหมือนกันปะเดือดเหมือนกันปะ เราไปเล่นไป แม่ เฮ้ย ใกล้ใกล้ใกล้บ้านใกล้บ้านไม่ดี สวยสวยสวย มา ทำนี่เดี๋ยวทำดี เจ๋ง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 ตายสักทีไอ้นี่มึงตาย สักที
An enemy hero has been defeated.
เยอะป่ะเยอะป่ะ โอ้
You've been defeated.
ย มันพวกก็รวมกันมา
Freedom isn't free.
Nice assist. Amazing.
สวยเพื่อนสวยเพื่อนมาโอเค แม่
Double K O.
เดเดเดไหวเป้าไหวเป้า
Incredible.
กูเองกูแทงเองกูแทงเองวันเนี้ยแทงเองกูกัปตันกูเป็นโล่เอง
An enemy hero has been defeated.
เป็นโล่ให้องค์เป็นโล่ให้เองโล่ให้องค์โล่ให้องค์ ไปดิไปดิ กูโดนกูโดนกูโดนกูสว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 น
Amazing assist.
โอ้ยเจ็บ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 
Legendary!
แม่เดเดเด เราเปรียบเราเปรียบเราเปรียบมากเราเปรียบมาก
Assemble.
You've been defeated.
ตาย ลุกมาโทษที เฮ้ยเจ็บมาก สวยเลยสวย
My sword will cleave your soul.
ชิบหายแล้วฝั่งเขาได้ดักจริง What the fuck อะไรเนี่ย ปล่อยมันได้ดักได้ไงวะ เพื่อนเพื่อน ไปเลยไปเลยไปเลยก็ใส่ไป
Freedom isn't free.
Nice assist.
เพื่อนตีหลบมา
Victory streak.
ตีก่อนตีก่อน
An allied turret is under attack.
ไปไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันหน้าแดงแล้วเกินนะมันหน้าแดงแล้วเกินนะเลย
Rampage.
ฆ่าก่อนเด้อฆ่าก่อนเด้อ my friend ใจเย็น my friend
An allied turret has been destroyed.
ฆ่าดักก่อน ชิบหายผมว่าเล่นมันเก่งจริงๆเล่นเก่งจริงๆมาเลยมาเลย
Rampage. An enemy turret has been destroyed.
มามาเหอะแม่ โกที่ไหนโกที่ไหนอะน้องโกที่ไหนไอ้น้อง
Super minion spawning now.
เรามาเหอะกูมีโล่กูมีโล่
Allied super minion spawning now.
ใจเย็นดิใจเย็นดิ น่าจะยอมทำแมวอะไรกันเยอะแยะวะสวยเลยสวยเลยสวยเลยปานเข้าไปปานเข้าไปสู้อยู่สู้อยู่สู้อยู่ สู้อยู่สู้อยู่ my friend สู้อยู่ กัปตันฆ่าเอ่อไฮด้าอยู่ตามตีไฮด้าอยู่ สวยเพื่อนตามตีไฮด้าอยู่ตามตีไฮด้าอยู่ สวยเพื่อนสวยเลยไฮด้าที่มึงไปตีมา
Rise in fire to
เอ อ
Amazing.
claim what is mine.
สวยเลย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  เอาแดงก่อนก็ได้มามามา เพื่อน งัดไปรัวๆงัดไปรัว skill โล่แบบ skill งัดไปรัวๆโอเค ทำดีทำดี
Calling a bank shot.
แหลกว่ะแหลกว่ะแหลกว่ะไปมัน drop ไปแล้วมัน drop หรือว่าหรือว่าหรือว่า
Feel my shield.
Nice assist.
ตายตาย
Nice assist. An enemy hero has been defeated.
แหลกจังมันแหลกจังเป็นเลม drop สวยเลยเพื่อนสวยเลยมา ล้วงล้วงมาเวลล้วงมาเวล
An ally hero has been defeated.
Freedom isn't free.
Shut down.
สวยเพื่อนตายตายหนึ่งตายหนึ่งมันแปดเจ็บมาก
Incredible.
เจ็บมากเจ็บมาก
An enemy hero has been defeated.
สวยเขาได้ช่วยกูทีเขาได้ช่วยกูทีเถอะ
You've been defeated.
โอ้มึงอยู่ไหนกันเนี่ยโอ้ยไม่มากันแล้ว โอ้ย
My sword will cleave your soul. Feel my shield.
An enemy hero has been defeated.
สวยเพื่อนต้องหลบมาต้องหลบมา
Amazing assist.
ถึงกูไม่ไม่
Double K O.
ไม่ไม่นั้นขนาด
Victory streak.
ถึงกูไม่นั้น
Calling a bank shot.
เข้าไปคือผมไม่เติมนะฮะก็ต้องหลบไปก่อนต้องเข้าหลบเข้าหลบไป เข้าไปอย่างเดียวไม่ไหว
Freedom isn't free.
Amazing assist.
เพื่อน
An enemy hero has been defeated.
Eat this. Calling a bank shot. Eat this.
Feel my shield.
โอ้ยแหลกจุดแหลกจุดแหลกจุดอยู่เลย
Eat this.
โอ้ยเลยกลับบ้านแล้วไม่ไหวแล้วเจ็บปวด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 
Rendezvous and debrief back at the base.
เจ็บปวดเจ็บปวดเจ็บปวด
Shut down.
สมหน้า
Legendary.
สุดเลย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  เดือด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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
Double K O. Legendary.
เออตามมาทีม
Shut down.
สุดเลยสุดเลยสุด เลย
Shut down.
อ่า สมหน้าสมหน้าพวกมึงอ่ะ เจ็บมากเจ็บมากเพื่อนเจ็บมาก ใส่เลยใส่เลยใส่เลยเพื่อนใส่เลย แล้วเอาแล้วว่าแล้วว่าแล้วว่า ใส่เลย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 ยิงยิงยิงตีตีตีอยู่ตีอยู่
Victory streak.
สวยเลยสวยเลย อย่ามากอย่ามาก
Shut down.
สวยเพื่อนสวยเพื่อน
Victory streak.
โอ้ ย สวยเลยสวย เลย
Double K O.
เกิดกูเกิดกูเกิด แม่ตัวแบกมาแล้วตัวแบกมาแล้วอย่าไปกลัวสวยเลยสวยเลยเพื่อน สวยเลยสวยเลย แบกมาแล้วอย่าไปกลัว แบกมาแล้วดีมากดีมากทุกคนดีมาก
Calling a bank shot.
Retreat.
Feel my shield.
ดีดีฮีโร่ โอเคสวยสวย มาชิวชิวชิว กลัวอย่ากลัวกัปตันไหวอยู่แล้วกัปตันไหวอยู่แล้ว กัปตันไม่ตึงไม่ตึงไม่ตึง ตึงมือพวกนี้กัปตันเพิ่มไม่ตึงมือผมหรอก สำหรับกัปตันไม่ตึงมือผมหรอกสวยเลยสวยเลย ตึงมือสำหรับกัปตันดอก
Calling up freedom isn't free.
มาหลบมาหลบมาหลบมา ลูกมาสวยเพื่อน สวยเพื่อนโอเค รอดรอดรอด ชิวชิวชิว
Protect Allied turret.
ชิวหลบหลีกได้อยู่แล้ว
Amazing assist.
ตามหลบหลีกโหดอยู่แล้ว
An enemy hero has been defeated.
เพื่อนจะตามมาเปล่าเพื่อนตามมาเปล่า มารวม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 รวมรวม
An ally hero has been defeated. An allied turret has been destroyed.
เพื่อน ดี
We might be in trouble.
เฮ้ยป้อมแตกแหกโคนมา
Shut down.
เพื่อนเพื่อนทำดิ ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
Amazing assist.
สวยเพื่อน ดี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 ป้อมแตก
An enemy hero has been defeated.
ไม่เป็นไรป้อมแตกไม่เป็นไรมันตายหมด สวยเลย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  ตึงว่ะตึงว่ะแม่ก็บอกเกมเล่นง่ายๆว่าตึงชิบหายไปวอดเลยเพื่อน
Calling a bank.
สวยเลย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  ตีตีกับตันทุบกับตันทุบ ใส่มันใส่มันมันตึงก็ใส่ไป ไม่ตายอีกเหรอ
Attack fast.
เพื่อนสิ
Attention.
การให้ดีใช้การให้ดี เลยเลยอย่าให้มันมาอย่าให้มันมา
Freedom isn't free. Eat this!
An enemy hero has been defeated.
ตาย ตายด้วยกูตายด้วยเนี่ยสวยเลยสวยเลยหนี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 โอเค
Protect ally turret.
เรากลับมาเรากลับมา โอเค หนีไปโอเคสวยเพื่อน ต้องใส่ว่ะ โอเค ฮู้
Eat this!
โอ้
You've been defeated.
ย
Without me!
สวยเลย ที่กูอยู่สายเบิร์ด
Protect ally.
ว่าว่ากัปตันมาแล้วกัปตันมาแล้วทุกคนกัปตันมาแล้ว ว่าว่าว่า
Feel my shield.
สวยเลย สวยเลยเพื่อนสวยเลยสวยเลยสวยเลย
Protect ally turret.
Amazing assist. Victory streak.
Eat this! Calling a bank.
ตันแบกกัปตันแบกกัปตันแบกตีเลยเพื่อนตีไปเลย ทุบมันทุบมันทุบมันสวยเพื่อน
Amazing assist.
ดีดีดีย้ายมันตีบ้านย้ายมันตีบ้าน
Amazing assist. Nice assist.
ย้ายมันตีบ้านใส่ มันใส่มันตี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 
Triple K O. Rampage.
สวยเพื่อนสวย เพื่อน
An enemy hero has been defeated.
ดีดี ดีพวกเราแบกพวกเรา
Your base is under attack.
แบกพวกเราเดือดมากพวกเราเดือดมากพวกเราเป็นผู้ชายพวกเราเป็นผู้ชายจำจ้างนี้
Calling a bank.
แหมวิธีของฮีโร่ไม่ง่ายเสมอฮีโร่ไม่ง่ายเสมอ เออ โอ้ยโอ้ยใส่เลยใส่เลยใส่เลย
Attack.
ไปเลยไปแล้วไปเลยไปแล้วมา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 ใส่ก็มาดิใส่ก็มาดิใส่ก็มาดิ แม่
Assemble.
ไปเลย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 ใส่เลยใส่เลยใส่เลยแม่ เอาเลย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 
Attack.
รวมเลยรวมเลยรวมเลยแม่รวมเลยรวมเลย
Retreat.
ใส่ก็มาใส่ก็มา
Fight my friends, you fight me too.
มาแล้วกูมา แล้ว
Freedom isn't free.
ทุบ ทุบมากเจ็บมากมันเจ็บมากเพื่อนมันเจ็บมากสวยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ ดีดีดี
Retreat.
มาเบ้ามาเบ้าไม่ฝืนฝืนกลับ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  ถอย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 
Retreat.
เอาละ แหมไม่รวมไม่รวมกันนะ
An ally hero has been defeated.
Eat this!
ฟ้าหายไปแล้ว
Calling a bank shot. Feel my shield.
Amazing!
โหดอ่ะมึงโหดอ่ะมึงโหดอ่ะมึงโหดอ่ะ
An enemy hero has been defeated.
ครับมึงโหดอ่ะครับ เวนดิเวนอย่าอย่าคิดว่าจะสู้กับพี่ได้หนึ่งหนึ่งอ่ะ
An enemy turret has been
Clear the lane first.
หนึ่งสู้พี่ได้ยังไง
destroyed.
Rendezvous and debrief back at the base.
An enemy turret.
ไม่รุมมาสู้เขาไม่ได้หรอก บ้าบ้า
Amazing assist.
สวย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 
An enemy hero has been defeated.
สวยเลยสวยเลยสวยเลยแม่จบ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 
Attack.
ใส่เลยใส่เลย ใส่เลย
Can't lead from behind.
แม่พวกเราสู้ได้ไม่เป็นเรื่องง่ายสำหรับเออ ฮีโร่ เสมอไม่เรื่องง่ายสำหรับฮีโร่หรอกมึงไม่เป็นฮีโร่หรอกตีทืบทืบมันใส่มัน
Freedom isn't free.
เออเอ้ยเอ้ยนิดเดียวก่อนใส่โลก
Victory streak.
ก่อนกูตาย
You've been defeated.
เข้าเลยเข้าเลยกระทืบกระทืบบ้านกระทืบบ้านตีบ้านใส่บ้านมาเลยใส่บ้านมาเลยใส่บ้านมา เลยเออเพิ่งมารู้เพิ่งรู้ตัวจนมาตรงตัวบ้านเลยเนี่ยสวยเลย
Amazing assist. Amazing assist.
โอ้ยลึกมาหน่อยลึกมาหน่อยตายกู
An enemy hero has been defeated.
โอ้
Shut down.
สวยเลยสวยเลยสวยเลย
Double K O.
สวยเลยสวยเลย
An ally hero has been defeated.
แม่ รอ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 
Shut down.
โอ้ยโอ้ยจบจบ
Clear the lane first.
เกียร์ดิเกียร์ดิเกียร์คิดดิ เคลียร์ด่วนๆเคลียร์ ด่วน
Let them there.
Attention.
I'll surprise.
ๆสวนเลยสวนเลย
Protect ally turret.
แหมเอาเลยวางน้ำไปอย่า อย่าดิอย่าดิ สวนเลยสวนเลย ฮีโร่กูมันไม่มี อะไรง่ายสำหรับฮีโร่เสมอเพื่อนเคลียร์เลยเพื่อน ด็อกเตอร์
Enemy hero has been defeated.
เฮ้ย flicker โยกมาแบงค์เออ โอ้โหกันบอกว่าเกมนี้ง่ายๆมา ตาย กัปตันกูเข้าไปตายเข้าไปตาย อะไรของไมเฟนแต่ละคนปะ เดือดจริงๆครับเดือดจริงๆฮะจังหวะนี้ โอ้กัปตันอเมริกาผมเดือดมากครับต้องบอกว่าถ้าเล่นดีๆนี่ทีมเราชนะนะครับผมแต่ทีมเรา มีมันออกไปหนึ่งไงมันออกไปหนึ่งไง เดือดจริงๆฮะสำหรับตัวนี้ฮะกัปตันอเมริกาครับผม combo โล่รัวๆครับตุบแตบตุบแตบตุบแตบเดือดจริงๆว่ะแต่ว่าไม่ไหวจริงครับสำหรับเกมนี้ฮะ